สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็ยังหนีไม่พ้นพรรคก้าวไกลอยู่ดีนะครับ จริงๆว่าจะเลิกพูดแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ความสำคัญ ในช่วงนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะพูดไปหมดแล้ว การที่ปูอัดออกมา เปลี่ยนพลิกบทบาทเลยนะ ถ้าแรกๆพูดอย่างนี้ก็จบไปเลย อันนี้ไม่ อันนี้ก็มาพูดว่า พรรคก้าวไกลดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้น ก็คือแก้เกมสสแจ้ไง แก้เกมไป เพราะว่าสสแจ้มาโจมตีพรรคก้าวไกลไง คราวนี้ปูอัดไม่โจมตีเปลี่ยนใหม่ มาชมแล้วก็ตัวเองผิดคนเดียว แล้วก็มีถอดแว่น <laughs> ร้องไห้ร้องร้องไห้ทำไมวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันต้องร้องไห้วะคือคนที่จะร้องไห้นะส่วนมากก็จะคือพ่อแม่ตายเมียตายผัวตายลูกตายอะไรทำนองเนี้ยนะเขาก็จะร้องไห้แต่นี้ร้องไห้ทำไมวะ ร้องไห้เพื่ออะไรวะสำนึกผิด สิ่งที่ตัวเองทำหรือเปล่าวะ แต่ก็ไม่เห็นมาบอกเลย ไอ้ผู้ช่วยสสอาวุโสมันมีผู้ช่วยสสอาวุโสด้วยนะ แสดงว่ามันมีตำแหน่งใหม่นะผู้ช่วยสสอาวุโสผู้ช่วยสส ขนาดกลางผู้ช่วยสสขนาดเล็กอย่างเงี้ยเหรอวะมีอาวุโสมีปฏิบัติการปฏิบัติการอะไรนี้ด้วยเหรอวะมันมีตำแหน่งนี้ด้วยเหรอวะผู้ช่วยชื่อสุเทพ บุรณศิลป์ อ่า มันก็เพิ่งไปถอดป้าย ไอ้ปูอัดนะแล้วก็ตัดก้าวไกลออกอ่าแล้วก็ยังมันยังด่าพรรคก้าวไกลอยู่เลยนะ แล้วมันยังด่าไอ้ผู้เสียหายสามคนอยู่เลยนะแล้วผมไม่เห็นปูอัดมันพูดถึงไอ้สุเทพคนนี้เลย ไม่เห็นพูดเลยไม่เห็นมากล้าแต่งให้กับผู้เสียหายเลย อ่ะ แล้วก็ยังไม่เห็นมีการเยียวยาผู้เสียหายไม่เห็นมีการไปขออภัยพ่อแม่โคตรเหง้าพี่น้องสักการะของผู้เสียหายเลย ก็เลยไม่เข้าใจว่าที่ร้องไห้นี่มันยังไง อะไรเข้าตาหรือยังไงก็ไม่เข้าใจ ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ นึกภาพดูนะครับสสที่โดนขับออกจากพรรค ถ้าไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ แบบว่าที่พรรคอนาคตใหม่เคยขับพรรคก้าวไกลเคยขับ ส่วนมาก ถ้าไม่เดี่ยวการเมืองนะเป็นสสที่ ไม่จงรักภักดีต่อพรรคอ่ะ แล้วก็ ไม่เชื่อฟังมติ ของพรรคอะไรทำนองนี้นะ มันก็ควรแบบว่า ก็จากไปแล้วก็จากไป ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าไม่ครับ อมรรัตน์ครับอมรรัตน์ อมรรัตน์ อมรรัตน์ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กของตัวเองว่าขอให้สังคมให้อภัยปูอัดครับ จริงๆอมรอมรรัตน์ก็บอกก็ ไม่ชอบ ที่มาเรื่องเกี่ยวกับคุกคามทางเพศแต่ในเมื่อปูอัดเขาออกมา ร้องห่มร้องไห้มาชื่นชมพรรคก้าวไกลแล้วสังคมควรให้อภัยปูอัดครับ สังคมต้องเชื่อมึงด้วยหรือเปล่าอมรัตน์ คือมันจบไปแล้วมึงก็จะมาทำให้พรรคก้าวไกลเสียหายอีกทำไมวะมึงจะพูดเพื่ออะไรวะ ฮะ พูดเพื่ออะไร ไม่เข้าใจจะเอาใจมันเหรอหรือยังไงคุณเคยสนิทสนมชิดเชื้อกันเหรอหรือชอบ ชอบคล้ายๆกันอย่างนี้เหรอ ตัวเองเป็นผู้หญิง แทนที่จะปกป้องผู้หญิงด้วยการปกป้องผู้เสียหาย กลับบอกให้ นี่คือบุคลากรคนสำคัญของพรรคก้าวไกลแต่ก็ไม่รู้พรรคก้าวไกลเขาเอาด้วยเปล่าแต่เขาคงเอาอ่ะเพราะว่าเห็นไปช่วยหาเสียงกันอยู่อ่ะ ตอนหาเสียงนายกอบจ กาญจนบุรีอ๋อแต่นั่นไม่ได้เป็นในนามพรรคนั่นเป็นในนามส่วนตัว เออ <laughs> ก็เลยโอ้ดีไว้พรรคก้าวไกลนี่มันก็โอเคนะมีบุคลากรดีๆแปลกๆแบบนี้ด้วยเนาะ แต่ทำไมไม่ให้อภัยสสแจ้วะอมรัตน์ เพราะสสแจ้แม่งด่าพรรคก้าวไกลอ่ะคือใครก็ตามที่ชื่นชมพรรคก้าวไกล แสดงว่าเป็นคนดีควรสมควรได้รับการอภัย ใครก็ตามที่ด่าพรรคก้าวไกลสมควรจะประณามหยามเหยียบอย่างนั้นเหรอ จริงเหรอ จริงอย่างนั้นเหรอ <laughs> ครับผม ก็คือก็คือเรื่องมันจะจบมันก็ไม่จบไงมันเป็นการละครมันเป็นการแสดงทั้งสิ้นนะครับ คือเดี๋ยวนี้นะครับการที่จะเป็นนักการเมืองนะ ต้องไปเรียน ไปเรียนการแสดง นะไปเรียนกับกรรชัยกำเนิดพลอย ไปเรียนกับ เขามีโรงเรียนสอนการแสดงนะ ต้องไปเรียนนะ เวลาพูดจาปราศัยอะไรต้องทำยังไงต้องบีบน้ำตายังไงต้องเอาแว่นออกมาแล้วเช็ดปาดน้ำตายังไง ต้องพูดแบบให้เศร้าๆยังไงซึมเศร้ายังไง นะ แต่การแสดงยังไงมันก็ไม่มันไม่ได้ผลหรอกครับมันอยู่ที่สันดานสิ่งที่พูดไปถ้าพูดออกมาจากใจคนฟังเขาจะรู้หลอกเขาได้ประเดี๋ยวประดาวเพราะเขาประกอบกับพฤติกรรมด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดมาจากใจ เป็นการ สร้างเรื่องขึ้นมาพูดคนฟังเขาก็รู้แล้วการประพฤติปฏิบัติเดี๋ยวมันก็ต้องหลุดมาเองอย่างเช่นคนที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนี้นะ ที่มันดูดีมีชาติตระกูล ต่อสู้เพื่อประเทศชาติต่อสู้เพื่อคนที่ถูกลุกลานต่อสู้คนที่โดนเอาเปรียบออกมาขึงขังจริงจังโอ้อยู่นี่แต่จริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังนั้น มันโคตรฟอนเฟะเลย โทรไปหามันนะมันเรียกตังค์ ไปหามันมันเรียกตังค์ เรียกตังค์ก่อน แล้วมันก็จะมีวิธีการเอาไปออกรายการนู้นไปออกรายการนี้เป็นวิชามาร นะ นั่นแหละครับ โอ้เราก็ต้องดูกันมันไม่ได้มีทั้งหมดนะคนดีๆมันก็อาจจะมีบ้าง แต่น้อยมากๆนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับผมยังไงก็ยังให้กำลังใจพรรคก้าวไกลอยู่ดีเพราะมันก็เป็นพรรคการเมืองซึ่ง ภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นพรรคพรรคเดียวที่ คนสมัครสสไม่ได้ซื้อเสียงแต่แม่งได้เป็นสสก็มีพรรคเดียวนี่แหละครับ ก็ขอให้อยู่ ไปนานๆนะไม่จำเป็นต้องมีเยอะหรอกครับสสมีน้อยๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นรัฐบาลหรอกครับเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผมว่าสุดยอดละจริงจะช่วยเหลือดูแลประเทศชาติได้มากกว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลซะด้วยซ้ำไปนะ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ใครที่เห็นด้วยก็ขอบคุณใครไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์กันมานะครับดูดาวว่าเก่ากันมาได้เลยผมไม่ถือสาแล้วครับระบายมาได้เลยในช่องกริชโพสต์ชาแนลครับตอนนี้ผมอยู่ที่พระราชวังจันทร์นะครับซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับท่านก็คงจะวิ่งเล่นกันอยู่แถวเนี้ยนะ ตอนเด็กๆนะ พระนเรศวรพระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยาก็ยังอยู่แถวเนี้ยนะครับนี่เป็นถิ่นกำเนิดของท่านนะ ซื้อหนังสือผมหน่อย หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ผม ตั้งใจเขียน มากนะครับ มากมากจริงๆนะครับรวบรวมเรื่องราวซึ่งเป็นสายมูเตลูนะครับมีองค์เทพครบทุกองค์มีคาถาบูชามีเครื่องสักการะเป็นยังไง ธูปต้องกี่ดอกเทียนต้องกี่ดอกจะดอกบัวสีขาวหรือจะเป็นดอกไม้สีเหลืองอะไรอยู่ในนี้หมด นะครับผม แล้วก็มีวิธีการบนบานศาลกล่าวที่ถูกต้องต้องบนช่วงไหนถึงจะได้ผลวิธีขอขมา อยู่ในนี้นะครับราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทผมตั้งเป้าไว้ว่าจะขาย หนึ่งหมื่น เล่ม นะครับช่วยซื้อกันหน่อยนะครับอย่างน้อยหนึ่งเล่มอย่างมากก็ไม่อั้นเลยทีเดียวครับมีคนเคยซื้อผมมาสิบเล่มสามสิบเล่มนะครับเพื่อที่จะไปมอบ ให้กับ พรรคพวกเพื่อนฝูง ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่รักคนที่ชอบกันครับในปีใหม่นี้นะครับ มีซื้อสามสิบเล่มนะครับไปให้เรือนจำกลางเรือนจำพิษณุโลกหรือทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกนะครับไปให้อย่างละสิบเล่มไปไว้ห้องสมุดนะครับเพื่อให้ผู้ต้องขังได้มาอ่านกันก็มีครับขอบคุณมากจริงๆครับผม ติดต่อผมได้สามช่องทางนะครับทาง Facebook ดรกิจผลเดชวิสัยทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยน ช่องนะครับ ดูโฆษณาท้ายคลิปนาทีเดียว เท่านั้นเองมีพระพุทธิราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค ซึ่งเป็นผลงานของลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเกตศิลปาจารย์แห่งชาติ ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลของพิษณุโลกเป็นผู้สร้างในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีครับ มีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีกล้วยกวนมะขามกวนมะพร้าวกวน บวยสามรสมะเขือเทศอบแห้ง นะครับผม มีน้ำหอมสายมูครับมูเตลูมีกระถางแคนตัด สวยงามมากๆเลยทีเดียวขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ จนจบขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ